สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันว่างๆด้วยนะคะ วันนี้ภารกิจที่จะต้องทำหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ ท่านเราจะส่งของไปให้น้องนะคะ เราจะส่งอุปกรณ์การเรียนไปให้น้องเนาะ คือซื้อมาจากที่ทำงานนะคะ เป็นแบบปากกา เป็นปากกาลิขิต แล้วก็เป็นแบบพวกไฮไลท์อะไรอย่างนี้นะคะ เราจะส่งไปให้น้องนะคะ น้องกำลังจะสอบแล้วนะคะ เรามาเริ่มภารกิจกันเลยนะคะ อันดับแรกก็เราจะจัดของนี้ใส่กล่องนี้นะคะ ก็เป็นกล่องไปรษณีย์ทั่วไปเลยนะคะ ที่แอนเลือกมาจะเป็นแบบเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่เยอะ ไม่ต้องส่งให้มันเยอะนะคะ มันดื้อนะคะ มา สีไหนดีนะ โอ้ ร่วง อันดับแรกก็ต้องเอาลิขิตใส่ลงไปในกล่องก่อน ไม่เอาขึ้นไปให้ดูได้ไหมอ่ะ ก็คือแบบเอาใส่กล่องไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่แอนจัดเสร็จแล้วกันแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ แต่ที่เรารู้ก็คือมีปากกาตัวนี้ที่มันมีหลายๆสีนะคะ แล้วก็มีเป็นไฮไลท์แท่งเล็กแบบนี้ มองเห็นเปล่า แล้วก็เป็นไฮไลท์แท่งใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่แอนทำเสร็จแล้ว โอเคค่ะทุกคนเรียงเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ ทีนี้เราก็จะพับ พับ ก็พับข้างล่างเหมือนเดิม ก็พับนี่แหละ พับกล่อง พับ ก็ปึ๊บ เราใช้เทปใส ติดที่หน้ากล่องนะคะ นิดนึงนะ เพื่อความสวยงาม ปกติจะเขียนจดหมายน้อยใส่ลงไปด้วย แต่ว่าวันนี้คงไม่เขียน ครั้งนี้คงไม่เขียน เดี๋ยวโทรบอกเลยก็ได้ ปกติจะต้องเขียนเป็นแบบจดหมายน้อยบอกความในใจ แต่ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวโทร โทรด่ามันเลยก็ได้นะ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วแต่ เมื่อกี้เรียงมาอย่างดีเลยอะ ไปพลิกมันอีกแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เปิดมามันก็เป็นปากกาเหมือนเดิมนะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะเขียนหน้ากล่องกันนะคะ จะส่งไปให้น้องเราต้องลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นสีม่วง พอดีว่าตอนซื้อไม่ได้หยิบสีดำหรือว่าสีน้ำเงินมาเลยนะคะ หยิบเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีน้ำเงิน โอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงินขอโทษค่ะ เป็นสีม่วงมา ก็เลยจะลองใช้สีม่วงถ้าใช้สีฟ้าเผื่อว่ามันแบบมันจะ อ่อนไป แล้วมันเปิดยังไงล่ะเนี่ย อู้ โอเค ได้แล้วนะคะ แท่นเราจะลองใช้ดูนะว่ามันโอเคหรือเปล่า
โอเคจ้ะทุกคนมา อันดับแรกเราก็ต้องเขียนหน้ากล่องของเราก่อนนะจ๊ะ อะไรอ่ะ ชื่อผู้ส่ง ผู้ส่งนี่ใครวะ อ๋อ ผู้ส่งนี่คือเราเองนะจ๊ะ เราก็ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะแยะเลยนะจ๊ะ อ่า แอนก็จะเขียนแค่เบอร์โทรก็พอนะคะ ศูนย์ เบอร์อะไรอ่ะ อ่า เขียนแค่นี้ก็พอนะคะ เราไว้ใจไปรษณีย์นะคะ ทุกคน ว่าจะเอากล่องของเราเนี่ยไปส่งให้ถึงบ้านนะคะ เราก็เลยไม่เขียนอะไรเยอะนะคะ เขียนแค่เบอร์โทร นะคะ อ่ะ ชื่อผู้รับ อ่า เบอร์โทร จะเอาเบอร์โทรแม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่น่าจะอยู่ที่บ้าน น้องนี่ไม่น่าจะอยู่บ้าน เพราะว่าน้องแบบออกจากบ้านเก่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาเบอร์โทรแม่ใส่ลงไปนะคะ เบอร์แม่เบอร์อะไร ศูนย์เก้า พูดดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีคนโทรไปฟ้องแม่นะคะ ไม่ต้องพูดถึง ก็ชื่อนะคะเดี๋ยวเขียนชื่อ ชื่อน้องเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเอาเบอร์แม่ใส่ลงไป น้องชื่ออะไร อ่ะเพิ่งเป็นนางสาวเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะจ๊ะ น้องชื่อทิพวรรณนะคะ ชื่อจริงเนาะ โอ้โห ลายมือ จะอ่านออกไหมวะเนี่ย นั่น แย่แล้วทุกคน เขามาอยู่นี่นานเกินไปอ่ะเขาลืม
จะหลุดพ้นเมื่อไร
เขาลืมบ้านเลขที่
ทำไมอยู่ตรงนี
อ่ะโอเคคิดออกแล้วค่ะทุกคน
้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
บ้านเลขที่นะจ๊ะ เขียนแล้วนะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะ คน
ตึ๊บตึ๊บ
ใจ ร้าย
โอ้ยชีวิต
ไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
คือแบบมาอยู่ที่นี่นานนะทุกคนแล้วแบบมันจะหลงหลงลืมลืมอ่ะ
ฉันนั้นลงใจ ให้
แอนมาอยู่ที่ชัยเออ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว แอนมาอยู่ที่นี่ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ
จะหลุดพ้นเมื่อไร
มันก็เลยจะหลงหลงลืมลืมนิดนึงแต่โอเคค่ะจำได้แล้ว
ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
รหัสไปรษณีย์นี่ถูกไหมเนี่ยสามหกหนึ่งสอง ศูนย์ ใช่สิ
โอ
มันต้องใช่สิใช่ไหมทุกคน
้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
คนอะไรจะ หลงหลงลืมลืมขนาดนั้นใช่ไหม
ทำไม
เออ แต่ว่าจริงๆก็หลงหลงลืมลืมเยอะไปเหมือนกันนะคะทุกคน
ยังทน
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เริ่มไม่อีกกี่หน
ตืดตืดตืดเราไม่ต้องรู้เยอะนะ
นะ คน
<laughs> เดี๋ยวเขาเอาระเบิดไปวางที่บ้านแย่เลยนะคะ
ใจ ร้าย ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจ
โอ้ย แต่งตัวก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะมันเป็นชุดอยู่ที่บ้านเนาะ
ียนตาย ขาดเธอไม่ได้
<laughs> โอเค ทีนี้เราก็จะเดี๋ยวแต่งตัวให้เรียบร้อยอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปส่งของให้น้องกันนะคะ เราจะเข้าไปส่งของที่อ่า ในมอ ในมอรามสองนะคะ อ่า มันจะเป็นแบบ ไปรษณีย์ของวัดทุ่งเศรษฐีอะค่ะ เราจะไปส่งกันที่นั่นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแต่งตัวกันเลย
โอเคจ้าทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาของไปส่งให้น้องกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนตอนนี้กำลังเดินไปที่ไปรษณีย์นะคะ พร้อมกับอ่ากล่องแล้วก็ซองเนาะ ซองนี้จะเอาไว้ใส่ ตังนะคะ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียว เดิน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 นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ไปรษณีย์แล้วนะคะ ถึงจุดส่งของของเราแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้อง ทำของของเราให้เสร็จก่อนนะคะ ก็คือเอาเงินใส่ในซองนะคะ แล้วก็ ยัดเข้าไปในกล่องนี้ แล้วก็ติดเทปให้เรียบร้อยนะคะ ได้ยินไหม ทำกันเลย
เพราะเธอสะกดใจฉันเอาไว้ฉันไม่อาจฝืนมันคิดถึงเธอไม่ว่ายามนอนหรือยามตื่น
ไม่จำเป็นต้องมีคนข้างกายก็ได้อยู่ตัวคนเดียวมันก็ดีจะตาย ไม่ต้องเดือดร้อนเลยอยู่กันเท่านี้อยู่กับเวลากับความเป็นจริง
โอเคค่ะทุกคนครบสามซองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาซองใส่กล่องกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในไปรษณีย์เพื่อไปส่งของกันนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเสร็จแล้ว นี่ใบเสร็จนะจ๊ะ อ่า เสียไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด บาทนะคะ อืม อี เอ็ม เอส นะคะ ไม่น่าจะเกินวันศุกร์ ไม่แน่ก็วันพุธวันพฤหัสนี่แหละค่ะ ถึง ชื่อผู้รับก็เป็นชื่อน้องสาวนะคะ แล้วก็เป็น อี เอ็ม เอส แล้วก็ นั่นแหละ ก็เหมือนส่งไปรษณีย์ทั่วไปนะคะ ไม่รู้จะมาแบบพรรณนาให้ทุกคนฟังทำไมนะคะ ไร้สาระสิ้นดี โอเค เอาเป็นว่าภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ยังดูอยู่ โอเคค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า กลับแล้วนะ
มันทำอะไรไม่ได้ อยากบอกรักเธอ